อุทยานแห่งชาติแม่วะเช็คอินครับ
ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำมากมาย น้ำตกแม่วะก็เป็นสถานที่หนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดินทางต่อขึ้นไปอีกระยะทางประมาณ 300 เมตร ก็ถึงทางขึ้นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ จะเป็นยังไงเพื่อนๆลองติดตามรับชม
ผมอยู่ที่น้ำตกแม่วะ อุทยานแห่งชาติแม่วะ จังหวัดลำปางนะครับ ตอนนี้ผมจะเดินขึ้นไปที่น้ำตกด้านบน 3 ชั้นด้วยกันระยะทางประมาณ 700 เมตร ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบนี้นะครับทางขึ้น แต่ไม่แน่ใจว่าด้านบนเนี่ยเส้นทางจะเป็นแบบนี้ตลอดไปหรือไม่นะฮะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดนี้ทางขึ้นน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นที่ 1ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 จะมี 3 ชั้น ระยะทางประมาณ 700 เมตรน่าจะใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยครับ ไปกันเลย ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ในระดับสีแดง ก็ ไม่ควรที่จะ ลงไปเล่นในช่วงนี้ รอให้ระดับน้ำอยู่ในระดับที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วะ จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติหลายเส้นทางด้วยกันนะครับ ที่นี่ ตรงนี้ก็คือจุด เดินเที่ยว ชมน้ำตก เป็นระยะทางสั้นๆ นะฮะก็เป็นหนึ่งเส้นทางศึกษาธรรมชาติ และนอกจากนี้ก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จุดชมวิวผาแดงนะฮะซึ่งทางเดินขึ้นลื่นนะฮะ ลื่นครับ พื้นปูนตะไคร่เกาะ คุมก็จะทำให้ลื่น ก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จุดชมวิวผาแดง ตรงนี้ก็ทางขึ้นจะอยู่บริเวณหน้าทางเข้าด่านเก็บค่าธรรมเนียม เส้นทางประมาณ 2 โลเศษๆนะครับ ใช้เวลาก็ ชั่วโมง 1-2 ชั่วโมง ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวผมก็คงจะ เดินขึ้นไปชม สามารถที่จะเดินขึ้นไป พักค้างแรมด้านบนได้ เพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลานสำหรับพื้นที่กางเต็นท์ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ อยู่ด้านบนทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เส้นทางเดินเทรลนะฮะระยะทาง ประมาณ 12-14 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางระยะไกลหน่อยหนึ่งจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะ นำหรือว่าทำการบล็อกเส้นทางที่จะเดินเข้าไปในสู่ป่าลึกได้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกให้นะฮะก่อนเดินก็ต้อง อุ้ยแมลงเข้า ก่อนเดินก็จะต้องทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งครับ เพื่อความปลอดภัยของ นักท่องเที่ยวเอง สำหรับทริปของเราในวันนี้นะจะ ปฏิบัติภารกิจได้มากแค่ไหน เดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไปนะฮะเราไปเรื่อยๆนะไม่ฟิกตายตัว แค่ไหนก็แค่นั้นครับ เพื่อนๆชมเส้นทางกับเราไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ ก็เป็นธรรมดาในช่วงฤดูฝนตอนนี้เดือนตุลาคมเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะสำหรับในอุทยานในพื้นที่จังหวัดลำปาง ลมหนาวพัดโชยมาแล้ว ก็ ลักษณะทางเดินจะเป็นแบบนี้ครับ ต้นไม้ก็จะ เขียวครึ้มหนาแน่น ทางเดินจะเป็นพื้นปูนแบบนี้แต่ว่าจะมีตะไคร่เกาะจับตรงนี้ก็จะทำให้ลื่น ในช่วงลงเนินเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันลื่น จะล้ม ข้อเท้าพลิกได้ ตอนนี้ผมมาถึงน้ำตกจุดที่1แล้วระยะทาง300 เมตร พื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็น หิน ขนาดใหญ่ ขวางทางน้ำไว้นะฮะเกิดเป็นน้ำตก อยู่ด้านหน้าผมนี่เองเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะครับ มีความสูงประมาณ15 เมตร จากบนเขาตรงนู้นนะฮะทอดไหลลงมาเป็นสายน้ำตกไหลผ่านร่องหินกระโจนสู่แอ่งน้ำด้านล่าง อยู่ห่างจากด้านล่างประมาณ200 เมตรครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แมงหวี่จะเยอะมากครับจะบินพุ่งเข้าไปในแก้วตาเลยนะฮะเดี๋ยวผมต้องใส่แว่นก่อนตะกี้เข้าตาผมมาตวง เนี่ยมันจะตอมที่อื่นก็ไม่ตอมตอมที่ตานะฮะ แปลกเหมือนกันนะแมงพวกนี้ เดี๋ยวเราไปต่อครับ ป่าที่นี่นะจะมีความอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอยู่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะเนื่องจากว่าเป็นแหล่ง อาหารของพวกเขา ต้นไม้ก็จะโตครึ้ม ครอบคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ ก็จะครึ้มเลยนะเดินอยู่ในบริเวณนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าจะครึ้มมืดครึ้มกว่าอยู่ด้านนอก ช่วงนี้เราเดินขึ้นเขา เป็นไงครับ เฮ้ยลื่นเรื่อยเลย โมกมัน ไม่ใช่โมกเรา ที่นี่ก็จะเป็นป่าเบญจพรรณ ตรงนี้จะเป็นป่าไผ่แล้วก็ไม้เบญจพรรณต่างๆ ก็จะเป็นผสมผสานกันหลายป่านะหลายชนิดป่า ว่าจะเป็น ป่าดิบเขาป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังต่างๆครับ ซ้ายมือผมครับ เราเดินเลาะมาตามริมธารน้ำตก ก็จะเป็นเกาะแก่งโขดหินขนาดใหญ่ อยู่ด้านซ้ายมือผม บริเวณนี้น้ำลึก อันตรายนะห้ามลงเล่นน้ำ ผมคิดว่าน่าจะมาอยู่ ในชั้นที่2แล้วล่ะครับ ด้านหน้านะ น้ำตกชั้นที่2ตาดต้นไทรจะมีความสูงประมาณ12เมตร เป็นน้ำตกที่ไหลผ่านแผ่นหินแล้วก็ลาดเอียงยาวสู่แอ่งน้ำลักษณะคล้ายสไลเดอร์น้ำตกชั้นนี้จะมีผีเสื้อมากนะ ข้างหน้าเดินขึ้นไปสู่น้ำตกชั้นที่3ดูเดี๋ยวเพื่อน ป่าค่อนข้างจะหนาทึบแน่นเลยนะครับ หินขนาดใหญ่ฮะตรงนี้ เก้ง เป็นสัตว์ที่พบเห็นได้ง่ายที่สุดในบริเวณป่าเมืองไทย รูปร่างจะเหมือนกวางนะแต่ตัวเล็กหลังโก่งเล็กน้อยลำตัวสีน้ำตาลแดงด้านใต้ซีดแล้วก็อมเทาเล็กน้อยก็จะพบเก้งได้ในป่านี้นะเขาจะร้องเสียงคล้ายหมาเห่าแต่ดังมากเลย จนบางครั้งเนี่ยคนที่ได้ยินเสียงเมื่อเข้าป่าอาจจะตกใจคิดว่าเป็นหมาป่าได้ ดูสะพานนะฮะสะพานปูนตะไคร่คลุมเขียว เราไปต่อชั้นที่3ทางจะค่อนข้างรกขึ้นมานะครับ แบบนี้ บริเวณราวทางเดินนี่จะหักโค่นไปแล้วเขาทำด้วยปูนนะ ต้องระมัดระวังหน่อยนะน้ำริมตลิ่งก็จะถูก เซาะหน้าดินพังทลายลงไป สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้นะฮะเป็นสิ่งที่ดีนะจะมีเบอร์โทรฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินไว้ให้เป็นระยะระยะในเส้นทางเดินนะฮะ เป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่ก็จะมาตัดแต่ง เส้นทางเดินนะไปเคลียร์เส้นทางเดินไว้ให้ แมงหวี่เยอะมากเลยเพื่อนๆดูนี่ฮะมันตอมหน้าผมตั้งแต่เริ่มเดินมาแล้วเนี่ย ไม่ยอมลดละเลยเนี่ย ถอดแว่นแล้วก็บินเข้าตาเลยนะ ที่นี่ก็จะพบหมูป่าได้อย่างง่ายๆนะ ก็เป็นแหล่งของเขาอาศัยอยู่แถวนี้ เขาจะต่อท่อน้ำลงไปใช้งาน ที่สำนักงาน ที่ทำการอุทยานด้านล่าง ทางเดินจากชั้นที่2มาชั้นที่3เนี่ยจะยากที่สุด เพราะว่าจะรกกว่าเขาแล้วก็ มีสิ่งกีดขวาง เยอะหน่อย แล้วก็บางพื้นที่ บางช่วงพื้นที่ทางเดินบางช่วงเนี่ย ก็อาจจะ พังทลายลงไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่ลำบากนะระดับความ ยาก ไม่มากเท่าไหร่นะตอนนี้ผมมาถึงชั้นที่3แล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมนะ จะสวยถูกใจเพื่อนหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราอยู่น้ำตกชั้นที่3คือตาดห้วยส้มปล่อย มีความสูงประมาณ40 เมตรครับเพื่อนๆลักษณะสายน้ำจะไหลแผ่กว้างซึ่งมีความสวยงามมากน้ำตกชั้นนี้ จะมีความเหมาะสมในการเล่นน้ำมากครับ ดูดิฮะ นอกจากชั้นที่ 3 แล้วก็ยังไปชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 ได้ต่อไปอีกนะแต่ว่าเส้นทางนี้ต้อง เตรียมตัวมาให้พร้อมพอสมควรถึงจะสามารถที่จะเดินต่อไปได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินกลับครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 ตุลาคม 2567 ลมหนาวเริ่มโชยมาแล้วแต่ว่านักท่องเที่ยววันนี้ ผมเป็น2คนในอุทยานเลยนะครับที่มาท่องเที่ยว แล้วก็ วันนี้จะพักค้างแรมที่นี่1คืนจะกางเต็นท์ที่น้ำตกนะ แล้วก็จะเดินขึ้นไป เส้นทางศึกษาธรรมชาติไปชมวิวที่ผาแดงแผนผมเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่า ปรับเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้ว สบายๆครับช่องของเรา เน้น นำเสนอเส้นทาง ท่องเที่ยวเส้นทางเดินธรรมชาติแบบนี้ ท่องเที่ยวแบบเราเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ได้ถ้าจุดไหนเสี่ยงหรือประเมินแล้วจะไม่ปลอดภัยนะแล้วอาจจะไม่คุ้มค่าก็คงไม่ไปนะแต่ว่าผมก็จะเอาภาพบรรยากาศพวกนี้ มาฝากเพื่อนๆนะฮะเผื่อเพื่อนๆจะได้นำมา ประเมินตัดสินใจในการท่องเที่ยวของเพื่อนๆด้วยนะฮะเผื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากบ้างก็น้อย ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราเดินไปเดินมาเวลาประมาณเที่ยงพอดีเฮ้ย บ่ายแล้ว บ่ายโมงแล้วตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ผมรพินทร์ไพวันกับคุณนายดารินเริ่มจะหิวแล้ว เดี๋ยวลงไปหาอะไรรับประทานในมื้อเที่ยงก่อน ขอบอกเพื่อนๆว่าที่นี่นะ ร้านอาหารค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแต่ว่ามีร้านค้าสวัสดิการนะเป็นอาหารตามสั่งแต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ย ก็จะ ไม่ค่อยสะดวกนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว แม่บ้านก็อาจจะ ไม่สะดวกหรือว่าไม่พร้อมบ้างนะฮะในการจำหน่าย ในช่วงเวลาบางเวลา ก็อาจจะต้องเตรียมมาจากด้านนอกอุทยานนะขับรถออกไปด้านนอกก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆเตรียมมาให้พร้อมจะดีที่สุดเดี๋ยวผมจะกลับไปลงไปรีวิวสถานที่พักลานกลางเต็นท์สิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ติดตามกันต่อไป น้ำตกแม่วะครับ